รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะรายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้คุณผู้ชมคะความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะทำให้เกิดความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาภายในเวลาที่เหมาะสมจะทำให้เสียโอกาสในชีวิตเป็นอย่างมากค่ะวันนี้กิฟจึงพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยซึ่งเป็นทั้งศูนย์กลางการดูแลผู้ป่วยเป็นผู้นำของประเทศในด้านวิชาการเป็นสื่อกลางให้สังคมรับรู้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและเป็นแหล่งความรู้สำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วยนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับศูนย์นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามกิฟไปพบกับผู้ที่จะให้คำตอบด้านในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับหัวหน้าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัญมหาทุมรัตน์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะจุดเริ่มต้นของการรักษาความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะชนิดรุนแรงเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นเนี่ยประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ
ค่ะ
เป็นปีที่ผมเข้ามาเป็นอาจารย์ที่หน่วยศัลยศาสตร์ตกแต่ง
ค่ะ
คณะแพทยศาสตร์จุฬา ก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยขณะนั้นเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะทำได้
ค่ะ
หรือทำได้ก็ไม่ได้ดีนะครับ ในของโลกเองทั่วโลกเนี่ยนะครับ เขาทำมาโดยมี ศัลยแพทย์ตกแต่ง
ค่ะ
ชาวฝรั่งเศสชื่อพอลเทสเออร์เนี่ยรายงานในปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ
ค่ะ
ก็รายงานการประสบผลสำเร็จในการผ่าตัด นะฮะก็มีแพทย์ต่างๆที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งระดับครูเลยนะฮะจากทั่วโลกไปเรียนไม่ว่าจะอเมริกาออสเตรเลียยุโรป
ค่ะ
ไปเรียนที่ฝรั่งเศสกัน แล้วก็กลับไปสอนลูกศิษย์
อืม
ผมเองในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นอาจารย์ใหม่ๆเลย
ค่ะ
ก็ หัวหน้าผมก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ถาวรจนุสมิทก็มาถามผมว่าคุณหมอจรัญจะไปเรียนไหมขณะเดียวกันก็ผมได้ขอพระราชทานทุนอนันทมหิดล
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานทุนอนันทมหิดล ไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
แล้วก็กลับมาประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
ก็ตามธรรมเนียมก็คือผู้รับพระราชทานทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ทั้งก่อนไปและหลังไป
ค่ะ
พระองค์ท่านก็พระราชทานพระราชดำรัสสั่งสอน นะครับแล้วก็ถามไถ่ ให้ได้ช่วย คนยากไร้คนยากจนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเองเนี่ยผมก็ได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญประมาณสิบสอง
ค่ะ
สาขา
อืม ค่ะ
ก่อตั้งเป็นคณะทำงานแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกระโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ค่ะ
สภากาชาดไทยและคณะแพทยศาสตร์จุฬาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาฮะ
อาจารย์คะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
เราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งในทีมงานเองก็มีคนเข้ามาช่วยกันเยอะเลยนะครับทุกคนเต็มใจกันหมดนะฮะจาก
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญคนเดียวก็มีเป็นผู้เชี่ยวชาญสองคนบ้างสามคนบ้าง แล้วก็มีการประชุมทุกเดือนการตรวจคนไข้
ค่ะ
พอปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะเป็นปีมงคล ที่สมเด็จพระเทพรัตน์พระนามเดิมในสมัยนั้นเนี่ยฮะทรงมีพระชนมายุครบสี่สิบแปดพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นวโรกาสที่ ทางศูนย์เนี่ยนะฮะ ก็ได้ก่อตั้งทำเป็นศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ แล้วต่อมาเนี่ยพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ก็เสด็จพระดำเนินมาเปิดศูนย์ ที่ตึกสกชั้นสิบสี่และพระราชทานพระนาม
ค่ะ
ว่าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อืม อาจารย์คะแล้วตอนนี้ในประเทศของเราถือว่ามีแพทย์หรือว่ามีศูนย์เฉพาะทางที่ช่วยเหลือผู้ป่วยทางด้านนี้ค่ะเพียงพอไหมคะ
ผู้ป่วยเหล่านี้นะครับพบไม่ได้มากมายนักนะครับ ศูนย์ที่แก้ไขความพิการเนี่ยจะต้องประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญและก็มีคนไข้มากพอที่จะทำ
ค่ะ
จึงจะเกิดความเชี่ยวชาญ อย่างเช่นโรคงวงช้างเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ห้าพัน ราย
อืม
ที่เกิดถึงจะมีสักเกิดสักรายหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
โรคบางอย่าง ปากแหว่งเพดานโหว่ก็จะมีประมาณเจ็ดร้อยรายในประเทศไทยนะฮะที่เกิดเด็กที่เกิดก็จะพบสักรายหนึ่ง บางอย่างที่กระโหลกศีรษะที่มันติดเร็วกว่าปกติ โรคที่ กระบอกตาห่างจากกันเนี่ย สองสามหมื่นรายจะเจอสักรายหนึ่ง นะฮะ ศูนย์ของแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะเนี่ยนะฮะ ในโรงเรียนแพทย์ต่างๆเนี่ยก็มีนะฮะก็มีเอ่อมีหลายแห่งนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าการทำงานในแต่ละแห่ง เขาจะเป็นยังไงจัดเป็นยังไงซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ
อาจารย์คะแล้วอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เราพบตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ
เรื่องคนไข้เราทำยังไง ที่เขาจะมารักษาและติดตามผลการรักษาโดยไม่ขาดตอนอันที่สองทำยังไงถึงคนไข้เนี่ยฮะ หรือญาติคนไข้หรือประชาชนทั่วไปที่จะรู้แล้วมารักษาให้ ทันเวลา
ค่ะ
อย่างเช่นโรครอยเชื่อมของกะโหลกศีรษะเชื่อมเร็วกว่าปกติ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าครูซองหรือเอเพิร์ด ซินโดรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กะโหลกศีรษะเนี่ยมันมีรอยเชื่อมต่างๆแต่เด็กปกติเนี่ยมันจะไม่เชื่อมกันติดเร็ว สมองมันก็จะขยายแล้วก็ดันออกมาให้หัวโตขึ้นเด็กจะเห็นว่าเด็กเนี้ยหัวโตเห็นไหมฮะ
ค่ะ
หัวโตถ้าเทียบกับลำตัวเนี่ยโตกว่าผู้ใหญ่เยอะ แต่โรคนี้มันติดเร็วเกินไปสมองมันขยายไม่ได้
อืมค่ะ
คือเราต้องรู้ว่า ในขวบปีแรกเนี่ย เด็กมันหัวสมองมันโตเร็วมากแล้วมันจะดันให้
โตเร็วค่ะ
กะโหลกศีรษะโตขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันไปติดซ้ายเนี่ยสมองมันขยายไม่ได้
ค่ะ
เด็กก็จะอาจจะเกิดปัญญาอ่อนเสียโอกาสในชีวิตของเขาไปหมอของเราเนี่ยลูกศิษย์เราเนี่ย
อืม
เป็นนิสิตแพทย์เนี่ยจบใหม่ๆกำลังจะไปใช้ทุนที่ต่างจังหวัดนั่งอยู่ที่หัวลำโพง
อืม ค่ะ
ก็ไปเดินเดินแล้วก็ไปเห็นเด็กพิการพวกเนี้ย บอกคุณจะไปไหนอะไรเขาจะไปต่างจังหวัดเลยบอกคุณต้องมารักษาที่นี่ที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ดีใจนะครับว่าเราสอน ลูกศิษย์ไปแล้วไม่เสียเปล่า
ค่ะ
สามารถที่จะเอ่อ detect เอ่อคือว่าโรคอย่างนี้เนี่ยควรจะต้องมารักษาให้ทันเวลา
อาจารย์คะความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วก้าวต่อไปของศูนย์จะเป็นยังไงต่อไปคะ
จะต้องรักษาคนไข้ ให้ดีซึ่งขณะนี้เนี่ยศูนย์ได้ทำการรักษาเป็นแบบ ระดับที่ว่าเทียบเท่า ศูนย์นานาอารยประเทศ ของทั่วโลกแล้วฮะได้มาตรฐานนั้น แล้วก็จะพัฒนา ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆทำการวิจัยนะครับโรคหนึ่งเราเรียกว่าโรคงวงช้าง โรคงวงช้างก็คือ โรคที่มีรูโหว่ของ กะโหลกศีรษะ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกน้ำหรือสมองบางส่วนยืดออกมา
ค่ะ
คล้ายๆงวงช้างชาวบ้านเรียกว่าโรคงวงช้าง
อืม ค่ะ
ผ่าตัดโดยไม่ต้องไปเปิดสมองข้างบน แต่ผ่าตัดตรงบริเวณที่หัวตาทั้งสองข้างอุดรู
ค่ะ
ทำได้เร็วขึ้นลงตีพิมพ์ในต่างประเทศ
ค่ะ
เป็นวิธีเรียกว่าจุฬาเทคนิค
อืม ค่ะ
เพื่อ ถวายเป็นพระนามโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และก็จุฬาลงกรณ์มหาลัยด้วย
ค่ะ
ก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศแล้วก็มีรางวัลได้มากมาย
อืม ค่ะ
ที่ได้มา
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราก็ได้ทราบภาพรวมของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะกันไปแล้วค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาทราบถึงประเภทของความพิการกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์และที่มาของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะมาทราบถึงความผิดปกติของผู้ป่วยกันบ้าง อาจารย์คะความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะมีกี่แบบคะ
ถ้าแบ่งเป็นแบบใหญ่ๆก็มีอยู่ สี่ห้า แบบนะครับ
ค่ะ
ที่พบมากก็คือหนึ่งความพิการที่เป็นมาแต่กำเนิดนะครับ จากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยฮะอันที่สองก็เกิดจากอุบัติเหตุแล้วก็มีความพิการเกิดขึ้นอันที่สามก็คือเกิดจาก
ค่ะ
เนื้องอกไม่ว่าอาจจะเป็นเนื้องอกชนิดไม่ใช่มะเร็งหรือเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ อันที่สี่ก็โครงสร้างของใบหน้าของเขาเนี่ยเวลาโตขึ้นมันพัฒนาก็ผิดไปเช่น คางยื่นขึ้นมาคางเบี้ยวขึ้นมา
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นนะฮะเป็นยกตัวอย่างให้ฟังแต่ที่ศูนย์เนี่ยฮะส่วนใหญ่ที่มารักษาแล้วก็ เป็นความยากนะฮะที่มารักษาคือเป็นความพิการที่เป็นมาแต่กำเนิด
อ๋อค่ะ
ซะเยอะนะครับ
อาจารย์คะอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความพิการเหล่านี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงความพิการที่เป็นมาแต่กำเนิดนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องดูไปถึงตอนที่คุณแม่กำลังจะตั้งครรภ์
ค่ะ
นะครับต้องระวังให้ดี ตอนจะตั้งครรภ์เนี่ยนะฮะอย่าไปซื้อยาทานเอง
อืม
บางครั้งยาบางครั้งเนี่ยก็มีผลต่อทารกในครรภ์นะครับหลีกเลี่ยงการไป
ค่ะ
ไปเจอหรือ expose ในกองขยะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีสารเคมีอะไรอยู่บ้างสารกัมมันตภาพรังสีที่ก็ทิ้งไปหรือเปล่าพวกนี้มีผลหมด นะครับ ฝากครรภ์แล้วก็ทานวิตามินหรืออะไรต่างๆบำรุงร่างกายให้ดีส่วนอย่างสาเหตุอื่น
ค่ะ
ก็อย่างเช่น อุบัติเหตุหรือว่าโรคเนื้อร้ายต่างๆ ก็ไปป้องกันเอา
อืม ค่ะ
ตามเหตุตามผลนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะความพิการแบบไหนที่จะต้องได้รับการรักษาแบบเร่งด่วนพิเศษคะ
ความพิการที่เกี่ยวข้องกับลูกตาเนี่ยฮะ
ค่ะ
บางที ไม่มีอะไรคลุม ตาโปนจนกระทั่งหลุดออกมานอกเบ้า
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าทิ้งไว้เป็นวันก็ไม่ได้
อืม
จะต้องหาทางเอาเข้าไปใส่เข้าไปในเบ้า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือหาทางเอาหนังตามาปิดให้ได้แล้วก็หาทางขยายกระกระบอกตา
ค่ะ
ให้ลูกตาเขาอยู่ได้ซึ่งมันเกิดได้
อืม ค่ะ
หรือว่าเกิดมาแล้วเนี่ยสมองบางส่วน เอ่อ เห็นเลย ไม่มีกะโหลกคลุม
ค่ะ
นะฮะ ไม่ว่าจะส่วนไหนของสมองหรือใบหน้า
อืม
อันนั้นคือเร่งด่วนมาก
อาจารย์คะ แล้วในไทยของเราถือว่าพบความพิการแบบไหนมากที่สุดคะ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือปากแหว่งเพดานโหว่ ที่พบมาก
อืม ค่ะ
ถ้ารองไปก็เป็นพวก เอ่อ ความพิการที่ใบหน้าสองข้างนี่ไม่เท่ากัน ทำให้หน้าเนี่ยเบี้ยวไปข้างหนึ่ง กรามบนหรือกรามล่างอีกข้างหนึ่งเล็ก คางก็จะเบี้ยวไป ก็จะมีผลกับกระบอกตาด้วย ทำให้ ถ้าเราทิ้งไปจนกระทั่งจนโตเนี่ย มันจะเบี้ยวไปทั้งหน้าเลย
อืม
แล้วการแก้ไขก็จะยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆ
ทีนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายนี่ผู้ป่วยเขาใช้ เอ่อ ค่าใช้จ่ายใช้สิทธิ์ตรงไหนคะอาจารย์
สภากาชาดไทย สำนักงานจัดหารายได้นะฮะ ก็ได้กรุณารวบรวม ผู้ที่มีจิตกุศลช่วยเหลือทำบุญบริจาค จากทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเขามาแล้วก็ไม่มีที่พัก
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไม่มีเนี่ยฮะ ก็การรักษาก็จะไม่ได้ผลดี
อืม ค่ะ
นะครับ เหล่านี้เนี่ยเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์จรัญเป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพรวมของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะรวมถึงบอกเล่าถึงอาการผิดปกติต่างๆของผู้ป่วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากการให้การรักษาที่เป็นเลิศของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะแล้วนะคะยังมีโครงการต่างๆที่ช่วยเหลือผู้ป่วยอีกด้วยและตอนนี้ค่ะกิฟก็อยู่กับรองหัวหน้าศูนย์ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นนท์โรจน์วชิรนนท์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาที่นี่มาจากที่ไหนคะ
ปัจจุบันศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์มีผู้ป่วยมาจากทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็จากสถิติที่เรารวบรวมเนี่ยก็มีผู้ป่วยต่างจังหวัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
บางช่วงอาจจะมากกว่านี้ ในอดีตเนี่ยเราจะได้ผู้ป่วยมามากจากเฉพาะ เหล่าแพทย์ด้วยกันในหมู่แพทย์ด้วยกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทย์ที่จบการศึกษาไปจาก จุฬาลงกรณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาจากสำนักพระราชวัง ในการออกตามตามเสด็จเนี่ยก็จะพบผู้ป่วยในภูมิลำเนาต่างๆครับ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆรายที่เราได้รับการส่งต่อมาจากโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ทั้งโรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลศูนย์ด้วยครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาที่เนี่ยเขาจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะ
เราดูแลหลักๆสามอย่างครับ ก็คือการดูแลทางกาย ดูแลทางใจ แล้วก็ดูแลทางสังคมครับ การดูแลทางกายเนี่ยก็ แน่นอนว่าต้องใช้การผ่าตัด ซึ่งจะทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือโครงสร้างที่ผิดปกติได้นะครับ
ค่ะ
การรักษาทางกายนี่ค่อนข้างจะต่อเนื่องยาวนานมาก การดูแลทางจิตใจเนี่ยก็หมายความว่า ความผิดปกติของใบหน้าเนี่ยมันมีผลกระทบกับตัวผู้ป่วย
ค่ะ
ผู้ป่วยทุกรายที่มาหาเราเนี่ยจะมีการประเมินความเครียด
ค่ะ
ความเครียดของตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ครอบครัวด้วย แล้วก็ดูแลกันไป การดูแลที่เราครอบคลุมไปถึงเรื่องสังคมการศึกษานะครับ การหาอาชีพให้ผู้ป่วย ที่มีปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยร่วมกับภาคเอกชน เรามีการฝึกอาชีพด้วยนะครับ มีการให้ทุนการศึกษาด้วย
ค่ะ
การดูแลแบบนี้นะฮะโดยเป็นภาพรวมองค์รวมแบบนี้ทั้งกายใจสังคมเนี่ยเราจึงเรียกว่าผู้ป่วยของเราเนี่ยเป็นสมาชิกครอบครัวศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ยกตัวอย่างการดูแลนอกเหนือจากการรักษาทางกายนะครับ เรามีโครงการผู้ป่วยอิ่มท้องเราอิ่มใจ
ค่ะ
คือผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้มาคนเดียว โดยเฉพาะผู้ป่วยเด็กก็ทั้งพ่อทั้งแม่บางทีปู่ย่าตายายมาด้วย
ค่ะ
เดินทางมาไกลมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเราเตรียมอาหารกลางวันไว้
อืม
นะครับมาถึงเนี่ยก็ไม่ต้องไปลำบากในการหา
ค่ะ
ที่กินนะฮะเราเตรียมอาหารกลางวันตรงนี้ก็ได้จากเงินบริจาค
อาจารย์คะแล้วในกรณีที่ผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลที่พวกเขาไม่สามารถเดินทางเข้ามารักษาที่นี่ได้เรามีแนวทางการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด เพราะฉะนั้น เรามองเห็นเส้นทางความลำบากของเขามากเลยนะครับ ตั้งแต่เขา มีลูกที่เกิดขึ้นมาผิดปกติ เขาก็จะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลชุมชน ซึ่งก็จะถูกส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะ
โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้น การเดินทางไปแต่ละที่เนี่ยนะครับ เสียเสียเวลาเป็นวัน นะครับ
ค่ะ
เรารักษาไม่ได้ก็ต้องรอใบส่งตัวเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไหนจะต้องมาตรวจกับผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา ต้องมีการตรวจพิเศษ
ค่ะ
มีการผ่าตัด และการผ่าตัดก็ไม่ได้จบทีเดียวต่อเนื่องกันไป สิบ สิบ ปี
ค่ะ
งั้นเราจึงเกิดโครงการที่เรียกว่าคลินิกเคลื่อนที่
อืมค่ะ
โครงการคลินิกเคลื่อนที่อันนี้ก็คือพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้แหละครับ โครงการคลินิกเคลื่อนที่เนี่ยต้องการทำให้เป็นจุดประสาน ระหว่างผู้ป่วยกับผู้รักษา
ค่ะ
นะครับ เป็นการรักษาเชิงรุกโดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องคำนึงหรือไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่าย คลินิกเคลื่อนที่เนี่ยก็คือการเอาทีมผู้เชี่ยวชาญ สหสาขา ยกออกไปยังพื้นที่ใกล้บ้านผู้ป่วย นอกจาก โครงการคลินิกเคลื่อนที่ เราก็มีโครงการชีวิตนี้ยังมีหวัง
ค่ะ
โครงการชีวิตนี้ยังมีหวังเนี่ยเป็นการให้ความสำคัญถึงครอบครัวทั้งครอบครัว แล้วก็สภาพจิตใจผู้ป่วย ครอบครัวที่รู้สึกว่าลูกตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติรุนแรงพอเจอครอบครัวที่เป็นหนักกว่า ก็เห็นว่า เราไม่ได้มีความโชคร้ายอยู่ครอบครัวเดียวนะครับ
ค่ะ
หรือว่าได้เห็นครอบครัวที่ได้รับการผ่าตัดรักษาไปแล้ว นะดีขึ้นแล้ว ก็จะมีกำลังใจนะครับ
ค่ะ
ครอบครัวที่ได้รับการรักษาไปแล้ว ก็จะเข้าใจวิธีการดูแล เข้าใจกระบวนการรักษา สามารถที่จะให้กำลังใจให้คำแนะนำ แลกเปลี่ยนกันนะครับ
ค่ะ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ทำให้เขารู้สึกว่าสังคมนี้ไม่ได้ทอดทิ้งเขา เขาได้รับการดูแลไม่แตกต่างจากคนอื่น
อาจารย์คะทั้งการรักษาแล้วก็โครงการต่างๆเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก งบประมาณเหล่านี้เราเอามาจากไหนคะ
ก็ต้องเรียนว่าคนไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นเมืองพุทธเป็นเป็นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้ที่ใจบุญแล้วก็ มีมีน้ำใจนะครับ เราก็ไม่เคยขาดเรื่องของ เงินบริจาคเลยครับ ได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากประชาชน
ค่ะ
แล้วก็บริษัท ห้างร้านเอกชนต่างๆ อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ
เงินบริจาคแม้เพียงเล็กน้อย สามร้อย บาทหรือ ห้าร้อย บาทเนี่ยหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันน้อย แต่ว่าเชื่อไหมครับว่า เพียง ห้าร้อย บาทเนี่ยทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งจาก ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามารักษาได้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์นนท์เป็นอย่างสูงค่ะที่กรุณามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการต่างๆของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วค่ะวันจันทร์หน้าเวลาบ่ายโมงห้านาทีกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในการแบ่งปันน้ำใจโอกาสและรอยยิ้มของผู้คนในสังคมได้ใหม่วันนี้กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
เหตุการณ์ที่ประทับใจเหรอ ก็น่าจะเป็นการได้รับรางวัลที่เราไปแข่งที่มาเลเซียมาล่าสุดนี่แหละครับ จังหวะที่ประกาศรางวัลชนะเลิศเนี่ย พวกเราดีใจกันมากๆครับ รู้สึกว่าเราได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วนะ สวัสดีครับ ผมนายวรินทร์นันทาทิพย์นะครับ ตัวแทนจากทีมรถประหยัดพลังงานไฟฟ้า เค เอ็ม วี ที e-Drive Revolution จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ เป็นหัวหน้าฝ่าย Body and Monocoque ครับผม แล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายรางวัล Optech Communication Award ครับผม ปีที่ผ่านมาครับ แข่งขัน Shell Eco Marathon Asia ปี สองพันสิบเก้า ที่มาเลเซียนะครับ ตัวรถเนี่ยได้รับผ่านการ Inspection หรือว่าการตรวจสภาพทั้ง Safety Inspection แล้วก็ Technical Inspection ครับผม ส่วนตัวรางวัล Optech เนี่ยเราได้รางวัล Communication Award หรือว่ารางวัลสื่อสารและประชาสัมพันธ์ยอดเยี่ยมครับ ตอนแรกนะที่เข้ามาศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยเราเราเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องรถมาตั้งแต่เด็กๆเลย เพื่อนมาชวนทำโปรเจกต์พอดี เราก็เลยไปนั่งคุยกันมานั่งดูโจทย์กันว่าเฮ้ยเราจะแข่งขันรายการอะไรกันดี เลยมารู้จักรายการ Shell Eco Marathon ซึ่งมันตรงกับโจทย์หรือว่าแนวคิดของเราพอดีเฮ้ยเราอยากจะทำรถมาคันหนึ่งที่ประหยัดพลังงานแล้ววันหนึ่งสามารถเอาไปต่อยอดเพื่อใช้ในอนาคตกันอย่างแพร่หลายได้ครับเราเลยรวมทีมกันมานั่งวางแผนกันจนเราสร้างรถคันนี้ขึ้นมาด้วยกันนะครับ ถ้าพูดถึงความตั้งใจเนี่ยพวกเราตั้งใจกันมากแล้วเพราะทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายเนี่ยที่ชัดเจนเหมือนกันทีมของเราเนี่ยเจอปัญหากันค่อนข้างเยอะมากมาตลอดเลยดีกว่าแต่พวกเราเนี่ยช่วยกันมาคุยกันตลอดว่าเราเจอปัญหาแล้วเราจะหาวิธีแก้ไขกันยังไงเราจะหาวิธีรับมือกันยังไงแล้วทำให้มันออกมาได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ เนื่องด้วยมันเป็นรถยนต์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าต้นแบบเราสามารถนำรถตัวเนี้ยไปต่อยอดเพื่อใช้กันอย่างแพร่หลายในอนาคตได้ลดตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่ามลพิษต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนถ้าใช้อย่างแพร่หลายเนี่ยผมว่ามันก็จะประหยัดการใช้พลังงานเนี่ยลดลงได้ค่อนข้างมากเลยครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถของตัวเองอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะขอแค่พวกเราเนี่ยหามันให้เจอครับแล้วนำความสามารถเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและต่อผู้คนให้มากที่สุดนะครับอืม
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน